มันเริ่มต้นจากการที่อาจารย์มีความเห็นผิดเหมือนคนทั่วไปนี่แหละเราศึกษาธรรมเราปฏิบัติตามธรรมคำสอนเฮ้ยมันมีความสุขได้นี่หว่าก็เลยมันเริ่มต้นในการเป็นคนตื่นธรรม เราเคยทำเลวทำชั่วน้ำหนักความเลวความชั่วมันเยอะทีนี้เราจะวัดยังไง
ไม่รู้อะส่วนใหญ่มีแต่บาปคือ
ไปชอบเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นสามีภรรยาของตัวเองถ้ายังอยากนอกใจอยู่อันนี้ก็โดนข้อ3ด้วย
อ้าวแล้วมันบาปเยอะไหมครับเรื่องนี้
คุณเป๊กชอบเด็กขนาดไหน
ไม่อาจารย์แล้วสุราล่ะ เมาขาดสตินอนอยู่ห้องนี้คนเดียวมันไม่ไปยุ่งกับใครอ่ะ
ไม่เบียดเบียนคนอื่นแต่เบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองไหม
มีความสุขนะอาจารย์ตอน อาจารย์อย่าพูดว่าอาจารย์ไม่เคยนะ
มีสาวๆเดินเข้ามาขาดสติไปล่วงละเมิดต่อเขา
อ้าว
ผิดหรือยัง
ยังคือ เราช่วยเขานะอาจารย์
ช่วยอะไร
ไม่ได้ประพฤติผิดในกามนะแค่ไม่บอกพ่อแม่เขา
ไม่บอกพ่อแม่เรียกว่าประพฤติผิดในกาม
ฟังแล้วชีวิตเหนื่อยเองเลย
<laughs>